อ๋อทำการแสดงแล้วลิกอ่าหมอลำคณะดัง <laughs> โอ้ยเขาวิ่งกันได้คนละสามสี่เที่ยวแล้ว หมอลำคณะดังโมแต่ทาแป้งอยู่ เสียคริส
คนขับรถน้ำมันตื่นสายครับวันนี้
ฮะ
คนขับรถน้ำมันนอนไหล
เหรอ
ยับเลย
ใครใคร
ครับ
ใคร
จันแม็กที่จวด
จานแม็ก
ตื่นมารอแต่ตีสี่เขาไม่มาสักที
โอ้ ยับเลย
เลยอ่ะ แพ้เขาวันนี้ยอมแพ้
<laughs> โอ้หมอลำคณะดัง ตายแล้ว นู่น เขาประจำการกันหมดแล้วครับ พี ซี สองร้อยรุ่นสิบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ด เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X นี่คันนี้เสกคริส พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นแปด ส่งเข้าประกวดโดยหมอลำคณะดัง ทีมงานสกงสุล โอ้ วันนี้พูดไม่ออกแน่นอนวันนี้เดี๋ยวโดนผมคืนครับ เออเมื่อวานมีเยาะเย้ยผม ให้ขายร้อยสี่สิบไปซื้อร้อยสามสิบเลยดีกว่า ตักสู้ร้อยสามสิบไม่ได้ เดี๋ยววันนี้โดนผมคืนนะวันนี้ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวกันดีกว่า ดูแม่ครัวครับ วันนี้อะไรทำกับข้าว นี่ช่วงเช้า ผมก็จะให้ เก็บขยะเก็บอะไรมาเผานะครับ ไม่ให้มันสกปรก อะไรเหรอ อะไร ฮะ
ไฟจุด
เอา ทอดอีก นั่นดิไข่นะ ทำไม
ที่เราปิดแก๊ส
ยังเหลืออีกดิ
ไม่
<coughs>
ตอนเที่ยงทำอะไรวะ
ฮะ
ตอนเที่ยงทำอะไรวะ
ตอนเที่ยง ผัดอันนี้ นี่ ผัดหมู
หมูสามชั้นเนาะ
ไม่ใช่หมูสับนี่ใส่อันนี้เลย
เฮ้ย
ขิงหมดเลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ ผัดขิง
มะเขือเทศเอามาไว้ต้มปลาเหรอ
เออปลาต้มยำ ไว้ต้มปลา ซื้อปลานิลมาสองโล ตอนเช้าเราก็กินทอดไข่ ยำปลากระป๋องแล้วก็มีกับข้าว ต้มเมื่อวาน ซื้อแกงมา ผัดมา วันนี้เอาฝาชีมาไว้ให้ครอบนะครับ นี่โอ้ทำไมวางช้อนนี้นี่ จอย
ดีกว่า ดีกว่าจะได้ไม่ต้องกิน
นี่เราครอบฝาชีไว้อย่างนี้เลย ใครหยุดมากินก็มากินได้เลยครับ ง่ายๆมีกับข้าวไว้รอในนี้เลย โอ้จอยจะกินข้าวก่อนเขาแล้ว
ทีเนี้ยจะต้องไป
ไปเปลี่ยนบ่
ตัดตักให้คุณชายบนรถ
โอ้ให้บนรถเลย
ให้บนรถเลย
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาธงไปดูรถด้วยนี่เสร็จแล้วนี่ จะเอาเข้าร้านช่างเจต่อ
นี่ เหลือกี่วันพี่
ฮะ
เหลือกี่วันจะได้เอา
ถ้าช่างเจเสร็จทำเอ
เออดีใจอยู่เขาบอกว่าพี่จะใส่บังขุนมาให้
ฮะ ใส่อยู่
ผ้าเช็ดโต๊ะเราอยู่ไหน
นู่นดิไปตากไว้นู่นน่ะนู่นน่ะ บนรถไถอ่ะไฟเลี้ยวอ่ะ โอ้เรา ทอดน้ำมันไปทอดไข่ ทอดไข่อย่าใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนี่ก่อน เมื่อกี้มันยังไม่ร้อนอ่ะต้องให้มันร้อนก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
กินข้าวเด้อพี่กินข้าวพี่เดช มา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 กินข้าวกินข้าว ข้าวพร้อมกินแล้วตอนนี้ มากินข้าวเด้อ เดี๋ยวผมจะไปแทนอาจารย์ชูก่อน เราจะให้กินข้าวกันสับเปลี่ยนกันกินข้าวเลยนะ ตอนนี้กับข้าวพร้อมแล้วใครหิวมาเลย ตอนนี้กับข้าวพร้อม พร้อมเสิร์ฟ
ไปดูรถตอนไหนพี่
โอ้ เอ๊ะตอนนี้แหละเดี๋ยวจานชูกินข้าวเสร็จนี่ เดี๋ยวพี่
จะได้บอกแกไว้ไง
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน โอ้ทีมงานเสียเอกอีสานฝั่งนู้น น่าจะทำทางอยู่นะครับ ทางยังไม่เสร็จ ทอดได้ไหมเหรอ ทอดได้ไหมพอแล้ววะ
เอาข้าวของจะจะ
จอยสัตว์ก่อนเขาแล้วไม่รีรอแล้วครับ เรากินยัง กินไป นี่นี่มัดไว้เอาไปใส่ไฟเลยนี่ โต๊ะเรามันเล็กเกินไปหรือเปล่าวะ เราต้องจัดระเบียบหน่อย เอ๊ะ
ไม่มีข้าวคั่ว
หืม
ข้าวคั่ว
ขาดอะไรบ้างนี่
ข้าวคั่ว
ชูรส
รสมีอยู่
นี่บ่
เนี่ย
อ๋อชูรสอยู่นี่บ่ ชูรส รสดีขาดรสดี
รสดีรสดี
พริกผงมีแล้ว
ข้าวคั่ว
กินข้าวเลยเหรอกินเลย เดี๋ยวผมจะแจ้งทีมงานก่อนใครที่หิวข้าวมากินข้าวเลย กับข้าวพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วครับตอนนี้ โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแจ้งรถดำก่อนให้มากินข้าว เขาจะได้รู้ว่าข้าวพร้อมกินแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายครับ